สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขคูสุขคนครับผมมื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะครับ เครือกล้วยหอมทองที่เขาแก่แล้วเนาะครับผมแก่เต็มที่เขามีลักษณะแบบใดเนาะครับผม และอีกอย่างเป็นหยังเพิ่นถึงบ่นิยมขุดหน่อตอนที่กล้วยกำลังเป็นเครือเนาะครับผม นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะครับที่นำมาฝากกับเพื่อนๆที่เพื่อนๆชอบปลูกกล้วยนะครับผมรู้ไว้ก็บ่เสียหายเนาะครับ
สังเกตว่าเครือกล้วยหอมทองของเฮานะครับ เขาแก่เต็มที่นี่มีลักษณะแบบใดเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับเฮาสังเกตเบิ่งว่าเนาะครับเพื่อนๆหน่วย กล้วยหอมทองของเฮาเนาะครับก็จะกลมเนาะครับผมหลบเหลี่ยมจนหมดนี่เนาะครับผม สังเกตเนาะครับผม ลักษณะแบบนี้เนาะครับ เครือกล้วยของเฮาก็จะ แก่เต็มที่เนาะครับผมก็จะสามารถที่จะ ตัดเครือ เอาไปบ่มได้เนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผมวิธีสังเกตกล้วยหอมทองของเฮาเนาะครับว่าลักษณะแบบใดที่เขาแก่เต็มที่พร้อมที่จะ ตัดเอาไป บ่มได้เนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลบเหลี่ยมเบิดแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับผม หน่วยยางสวยยางกลมเลยครับผมนี่ครับผม ยางกลมเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆ เป็นหยังเพราะเหตุใดนะครับผม
เพิ่นถึงห้ามขุดหน่อตอนที่
มีหน่อน้อย
กล้วยของเฮานะครับ
หลายพอสมควรนะครับ
กำลังเป็นเครือนะครับผม
เพราะเหตุใดเฮาถึง
สาเหตุที่เพิ่นบ่ขุดหน่อไปขยายพันธุ์นะครับตอนที่
ขุดหน่อน้อยเพื่อไปขยายพันธุ์นะครับผม ก็เพราะว่า
ต้นกล้วยของเฮากำลังเป็นเครือ
เฮาจะรอให้
ก็เพราะว่าตอนที่
ต้นแม่ของเขานะครับ
กล้วยต้นแม่ของเฮาตอนที่ต้นแม่กำลังออกเครือนี่นะครับ
ให้เครือของเขาใหญ่เต็มที่แล้วก็ตัดเครือแล้วแล้วนะครับ
เฮาจะหลีกเลี่ยงในการขุดหน่อนะครับ
เฮาจึงค่อย
เพื่อไปขยายพันธุ์
นำหน่อของเขา
ก็เพราะว่า
เพื่อไปขยายพันธุ์นะครับ
เขาจะมีผลกระทบกับต้นแม่ที่จะนำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงกับ
สาเหตุที่เฮา บ่ขุดหน่อ เอาไปขยายพันธุ์นะครับ
หน่วยกล้วย ที่เขากำลังออกเครือ
ยังมีเครืออยู่นี่นะครับถ้าเฮาขุดหน่อ
ที่กำลังตรงเนาะครับผม
ของเขาออกนะครับ
เพราะว่าจะเฮ็ดให้
ก็จะเฮ็ดให้
มีผลกระทบในการ
ต้นแม่ของเขานะครับ
หยุดชะงักในการ
หยุดชะงักในการ
เจริญเติบโตของ
นำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงเครือของเขานะครับผม
กล้วยของเครือกล้วยของเฮานะครับจะเฮ็ดให้กล้วยของเฮาลีบแล้วก็
ในกล้วยนะครับ
บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับผมหน่วยก็สิ
บ่ตรงเฮ็ดให้ลีบนะครับผม
บ่ค่อยสวยเนาะครับเพราะฉะนั้นเนาะครับ
ใหญ่แบบ บ่เต็มที่เนาะครับผม
เหตุนี้แหละ เฮาถึง
เพราะฉะนั้นเราจะรอให้
หลีกเลี่ยงในการขุดหน่อช่วงที่
ตัดเครือซะก่อนนะครับผม
ต้นกล้วยหอมทองของเฮาหรือว่า
ตัดเครือออกไป จากนั้นเราจึงค่อยเอา
กล้วย น้ำว้าก็ตามนะครับเฮาจะบ่ขุดหน่อช่วงที่
ต้นน้อยของเขานะครับ
เขากำลังเป็นเครือนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงในการ
เพื่อนำไป ขยายพันธุ์ครับผม นี่ครับผม
เจริญเติบโตของต้นกล้วยของเฮาเนาะครับผม
สาเหตุที่เฮานะครับ บ่เอา ออกไปขยายพันธุ์ทันทีนะครับก็เพราะว่า
เพราะฉะนั้นนะครับเฮาก็จะ
เราจะรอให้
รอให้ ตัดเครือก่อน เครือกล้วย
แก่เต็มที่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจึงค่อย
แก่ก่อนหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เฮา ตัดเครือเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็จั่งค่อยขุดหน่อ
นำ ต้นน้อยของเขานะไปขยายพันธุ์จะเฮ็ดให้
เพื่อนำไปขยายพันธุ์เนาะครับผม เฮ็ดแบบนี้เนาะครับ
ต้นแม่ของเราที่
ก็จะหลีกเลี่ยงให้ต้นกล้วยเนาะครับมีผลกระทบ
มีเครืออยู่นี่ บ่หยุดชะงัก ในการเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆ
ในการ หยุดชะงัก
นี่ครับ
ที่จะลำเลียงสารอาหารเพื่อที่จะไปบำรุงกับหน่วยกล้วยของเฮาเนาะครับผม
นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่นำมาฝากกับเพื่อนๆที่ชอบปลูกกล้วยเนาะครับผมว่าเป็นหยังเฮาถึงหลีกเลี่ยง ในการขุดหน่อไปขยายพันธุ์ในช่วงที่เขากำลังออกเครือนะครับผมและการสังเกต หน่วยกล้วยนะครับที่เขา หน่วยกล้วยของเฮาที่เขากำลังแก่กำลังตรงเต็มที่เนาะครับ เขามีลักษณะแบบใดเนาะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ